สวัสดีค่ะทุกคน เอาแล้วไงแม่นายเอากับเขาด้วยแล้วค่ะ เป็นนางเอกตัวท็อปที่งัดภาพอดีต สมัยเป็นอีกี้ธาตุทองซาว อดีตฉันก็เคยเป็นอีกี้ และมีเหล่าดาราและนักร้อง แห่ขุดภาพย้อนวัยใสสมัยยุค 90 เคยเป็นสกอยตัวแม่ไม่แพ้อีกี้ธาตุทองซาวนางเอก MV ของยังโอม ในเพลงธาตุทองซาวรวมไปถึงระดับตัวท็อปอย่างเบลล่าราณีที่ทนกระแสไม่ไหวยังต้องลงสนามขุดภาพครั้งยังเป็นอีกี้มาแชร์กับเขาด้วย งานนี้บอกเลยทั้งสวยและน่ารัก แถมเฟี้ยวสุดสมเป็นตัวมัมตัวแม่จริงๆค่ะ ด้านคุณพี่โป๊ปเพจดังของช่อง 3 ก็ได้ขุดภาพยุค 90 ทำแฟนคลับกรี๊ดกับภาพนี้ ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีก็หล่อน่ารักไม่เปลี่ยนเลย โดยทางเพจโพสต์พร้อมข้อความว่าใครขอรูปลุง ลุงแอดจัดให้ แต่แฟนลุงต้องบอกได้ว่า รูปนี้จากละครเรื่องอะไรหนอ งานนี้แฟนคลับเข้ามาตอบคอมเมนต์ว่า น่ารักจัง จากละครเรื่องตะวันเดือด นายสิงห์ตะวันเดือด นายสิงห์จัดจ้านในย่านนี้ตะวันเดือด นายสิงห์น่ารักไม่เปลี่ยนเลยจริงๆค่ะ
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when